สวัสดีค่ะ ดาวณัฐภัสสรค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Rama Variety รายการที่เปิดมิติใหม่รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวคุณค่ะ ดาวเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ที่ชอบดูคอนเสิร์ตฟังทางนี้เลยนะคะ เพราะว่าคราวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ post concert depression หรือว่า PCD กันค่ะ งงใช่ไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยหงส์สงวนศรีสาขาวิชาจิตเวชศาสตร์เด็กและวัยรุ่น ภาควิชาจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเรื่องนี้กันนะคะ ส่วนน้องแอมในวันนี้ค่ะจะพาไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนและกระบวนการรักษาเกี่ยวกับ post concert depression หรือว่า PCD นะคะ มีขั้นตอนการรักษาอย่างไงบ้าง ตอนนี้ไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยกันก่อนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ post concert depression หรือว่า PCD มันคืออะไรคะอาจารย์
ครับ ครับก็เป็น เหตุการณ์
อืม
อาการที่พบได้บ่อย เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้เป็นการจำแนกเป็นโรคอย่างเป็นทางการจริงๆแต่ก็มีคนสนใจ
อืม ค่ะ
ศึกษามีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะขึ้นนะครับว่า
ค่ะ
หลังจากที่มีงานใหญ่ๆงานคอนเสิร์ตงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราไปชมหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอารมณ์แบบไปทางซึมเศร้าแล้วก็
อืมอืม อ๋อ
คล้ายๆเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็คือมันเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเหมือนหดหู่ ไม่อยากทำอะไรแล้วก็คือไปทางคิดลบต่อตัวเองต่อเรื่องต่างๆอะไรทำนองเนี้ยครับฮะก็
โอ้ อ๋อ
บางคนก็เป็นอยู่เป็นสัปดาห์เป็น หลายสัปดาห์อะไรอย่างนี้ก็มีครับฮะ
อืม อันนี้คือนับเป็นภาวะถูกไหมคะ ยังไม่ถึงขั้นเป็นโรคถูกไหม
ปัจจุบันยังไม่ได้เรียกว่าเป็นโรคนะครับแต่ถ้าในความเห็นส่วนตัวก็คือถ้าจะเป็นโรคจริงก็คือเป็นโรคซึมเศร้านั่นแหละ
อืม
เพียงแต่มันสัมพันธ์กับเหตุการณ์เฉพาะเรื่องคือการไปดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ฮะ
จริงๆคนที่เป็นอย่างนี้น่าจะมีความเสี่ยงต่อภาวะ ซึมเศร้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอศิลปินเนี่ยไปเนี่ยคล้ายๆก็เราเกิดความสูญเสียเนาะ
อ๋อ
มันเคย
อ๋อ เก็ตแล้ว
ก็ทำให้ใจเรายิ่งที่พร้อมจะซึมเศร้าเนี่ยมันก็ซึม่
ค่ะ มันยิ่งหดหู
หดหู่ซึมเศร้าได้ง่ายครับ
อันหนุนขอย้อนกลับไปถึงความรู้สึกตัวเองตอนเด็กๆก่อน
ครับ
แน่นอนเราจะมีศิลปินมีไอดอลที่แบบว่าไม่ได้มาบ่อยๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับ
เหมือนปี 2-3 ปีเขาจะมาทีนึงมาเล่นคอนเสิร์ตพอเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเราไป
ครับ
enjoy กับมันมากๆมีความสุขแบบสุดๆถึงขีดสุดได้เจอคนที่เราอยากเจอแล้วเหมือนพอคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บอ้าวเหมือน
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ เขาไปแล้วเราสูญเสีย
เรามักจะคิดว่ามันเป็นแค่อารมณ์ค้างว่าแบบโอ๊ยยังอยากดูต่อเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันสามารถพัฒนาไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้
ฮะ ฮะ ถ้ายังรู้สึกอารมณ์ค้างยังอยากดูต่ออันนั้นน่าจะเป็นปกติคือเราน่าจะมีความสุข
อา เรายัง enjoy กับมันอยู่แต่ว่าถ้าเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
depression เนี่ยก็คือ
อา
หดหู่มองอะไรก็เป็นลบไปหมด
ครับ ครับ
หลังจากที่ดูคอนเสิร์ตไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตอาการตัวเองอะค่ะเราสังเกตอาการตัวเองยังไงได้บ้างคะว่าอาการแบบเนี้ยมันเข้าข่ายแล้วนะ
ครับ น่าจะมีหลายระดับนะครับก็คือคล้ายๆเวลาเราได้เจอคนที่เรารักได้อะไรอย่างเงี้ยมีความสุขแล้วมันสูญเสียไปเราก็คล้ายๆผิดหวัง
อืม
มันก็ซึมเศร้าได้เหมือนกันก็คือถ้าเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยไม่รุนแรงนักเรายังสามารถที่จะมีความสุขกับเรื่องอื่นได้อันนั้นก็น่าจะยังไม่ได้รุนแรงถึงกับที่เป็นปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาก็คือคล้ายๆมันจะต้องมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันทำให้คล้ายๆสมมุติถ้าเป็นนักเรียนก็ไม่อยากไปเรียน
อืม อืม
ไม่อยากทำอะไรแล้วที่เราจะต้องทำหรือคนที่ทำงานแล้วก็ผ่านไม่อยากไปทำงานอะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วก็ไม่อยากออกไปสังคมอยู่แต่ มันเหมือนหดหู่คนที่เป็นซึมเศร้าเลยครับ
อืม
ก็ที่ต้องประเมินก็คือถ้ารุนแรงถึงเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าอันนั้นก็คงต้องรักษาแบบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะครับคือตอนนี้ยังไม่ได้มีการศึกษาวิจัยอะไรที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ว่ามันเกิดอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคิดโดยมีสมมติฐานอยู่เรื่องของการเกิดอาการติดหรือว่าการซึมเศร้าอย่างเงี้ยนะครับก็คล้ายๆเหมือนคนที่เขาใช้ยาเสพติดนะครับเวลาใช้ยาเสพติดมันจะทำให้เกิดอารมณ์ความสุขที่มันไฮอะครับ
ค่ะ อืมอืม อ
แล้วก็พอคนที่มีความสุขจากอันนี้เนี่ยคล้ายๆมันทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ว่ามันต้องได้ความสุขประมาณเนี้ยมันถึงจะมีความสุขถ้าเป็นความสุขจากอย่างอื่นๆมันเหมือนจะ
ื ม มันถึงจะมีความสุข ไม่เท่า
ไม่เท่าแล้วบางทีมันผ่านไม่อยากมีความสุขไปนะครับอันนี้ก็คือถ้าอธิบายโดยอ้างอิงตามคล้ายๆคนที่เขาติดสารเสพติดหรือติดเกมอะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็น post concert depression ก็น่าจะกลไกน่าจะคล้ายๆกันนะครับฮะ
อ๋อโอ้จริงๆแล้วการพูดคุยกับตัวเองการสังเกตอาการตัวเองบ่อยๆเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรทำไหมคะ
อ๋อถ้าสังเกตอาการเกี่ยวกับซึมเศร้าปัจจุบันเป็น
อืม
คล้ายๆเป็น life skill เลยนะครับเป็นทักษะชีวิตที่เรา
เป็น life skill อะที่เราต้องม
ต้องปีระเมินตัวเองเป็นว่าตอนนี้อารมณ์เราเนี่ยเป็นยังไงยังเป็นปกติอยู่หรือว่าเราออกไปซึมเศร้าเยอะแล้วนะครับภาวะซึมเศร้าปัจจุบันพบได้บ่อยนะครับก็คือถ้าเป็นในเด็กเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
5-10% ในเด็กในวัยรุ่นนะครับก็คนโตๆหน่อยก็
อืม
ตัวเลขประมาณเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น
อื ม
ถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันก็จะทำให้
มันกัดกินไปเรื่อยๆไหมคะ
มันจะกินเราไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ได้รักษานะครับแล้วก็ซึมเศร้านี่ก็คือยิ่งถ้าเรารู้ช้ารักษาช้ามันก็จะยิ่งรักษายากนะครับ
อื ม อืม
ถ้าเป็นต้นๆแล้วเราเข้าถึงการรักษาเร็วเนี่ย โดยทั่วไปจะได้ผลการรักษา ที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นทักษะชีวิตที่สำคัญอย่างหนึ่งของคนในปัจจุบันนะครับที่ต้องรู้อารมณ์ตัวเรานะครับ
อาแล้วทุกวันนี้ที่เขามีให้ติ๊กในพวกเว็บไซต์อะไรต่างๆอันนั้นก็คือช่วยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมันจะมีแบบคัดกรองนะฮะก็ต้องดูว่าคะแนนของเราเนี่ยมันสูงถึงซึมเศร้าหรือยังนะครับก็สามารถที่จะหาได้ทั่วๆไปนะครับในเว็บของกรมสุขภาพจิตก็มีแบบประเมินหลายอันนะครับ
อืม แล้วถ้าสมมติว่ามันครบแล้วดูเข้าข่ายแล้วเราแบบแต่สุดท้ายเราก็ยังไม่ควรสรุปด้วยตัวเองอย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับควรจะปรึกษาแพทย์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอะไรนิดหนึ่งเพื่อการวินิจฉัยที่แน่นอนนะครับเพราะบางทีเราอาจจะประเมินตัวเองแล้วมันแย่เกินจริงก็ได้จริงๆเราไม่ได้
อืม ไป อืม อืม
รุนแรงขนาดนั้นก็ได้นะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าการเช็คตัวเองว่าเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าการเช็คอารมณ์ตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเป็น life skill อีกหนึ่งอย่างเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงของน้องแอมนะคะจะพาเราไปดูขบวนการขั้นตอนการรักษาเกี่ยวกับ PCD แบบละเอียดเลยตามน้องแอมไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะแอมอยู่กันที่แผนกตรวจโรคผู้ป่วยนอกจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะหลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าวันนี้น้องแอมมาทำอะไรวันนี้ค่ะแอมได้นัดอาจารย์ไว้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอีกหนึ่งกลุ่มอาการแล้วกันแอมเองเนี่ยมีเพื่อนใกล้ตัวนะคะไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วก็ joy สนุก happy มีความสุขมากแต่หลังจากกลับจากคอนเสิร์ตค่ะอยู่ดีก็รู้สึกหดหู่เศร้าแล้วก็เขาเรียกว่าจากความสนุกเนี่ยมัน down ลงแบบเนี้ยวันนี้แอมเลยนัดอาจารย์ไว้ค่ะจะมาพูดคุยกันหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินและหลายๆคนก็มีคนใกล้ตัวมีปัญหาแบบนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับ
รย์ นี่นะคะได้เจออาจารย์อีกแล้ววันนี้แอบนัดอาจารย์ไว้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่แอมบอกว่าวันนี้นะแอมจะมาปรึกษาให้กับเพื่อนค่ะอาจารย์เพื่อนบอกเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตมา
ครับ ครับ
ตอนดูคอนเสิร์ตมันมากสนุกสุดเหวี่ยงกลับบ้านมาหงอยเป็นเต่าเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาจารย์แอมก็เลยแบบเอ้ยจริงเหรอวันนี้เราเลยมาถามให้เลยดีกว่า
ครับ
อาการแบบนี้เป็นอะไรหรือมีกลุ่มโรคอะไรที่เราต้องเฝ้าระวังไหมอาจารย์
คือถ้าถามว่าเป็นโรคเลยไหมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ถือว่าเป็นโรคทีเดียวนะครับแต่ว่า
อืม อ๋อ
มันมีปรากฏการณ์แบบนี้เยอะเลยนะครับที่
อ๋อแสดงว่ามี
โอ้มีรายงานไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับคือของต่างประเทศที่ไหนก็มีนะครับก็คือมันมีภาวะที่หลังจากเรามี
อื ม
รอการดูคอนเสิร์ตแล้วไปดูแล้วอยู่ในภาวะ มีความสุขมากอะไร อย่างเงี้ยนะครับฮะแล้วก็พอจบคอนเสิร์ตกลับมาอยู่ในโลกของเราอะไรเงี้ยมันจิตใจอารมณ์มันหดหู่มันเศร้ามันเหมือน
happy joy มากอ่า ค่ะ
ไม่มีกำลังใจไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับฮะก็
อืม
มีคนที่เป็นแบบนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับจนกระทั่ง
มีพอสมควรด้วยเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆยังไม่ได้มีการศึกษาวิจัยจริงๆนะครับว่าพบสักกี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่ไปดูคอนเสิร์ตนะครับฮะ
ไม่ต้องสงสัยแล้วนะเพื่อน คือทุกคนเป็นนะ
ครับ เอาไม่ใช่ทุกคนจำนวนมากจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งครับ
คือไม่ใช่ทุกคนเป็นจำนวนมากเป็นจำนวนหนึ่งที่ไปเจอแบบกิจกรรมสนุกสนุกไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วกลับมาปุ๊บอาจจะแบบหงอย
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
เศร้าหดหู่แล้วอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการในการดูแลกลุ่มประเภทนี้ยังไงอาจารย์
ฮะ ก็อันดับแรกเราต้องประเมินก่อนว่าเขาไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะ
อือหือ
ก็คืออันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่มีอาการซึมเศร้าแต่ถ้าเกิดบางคนที่เป็น
ค่ะ
post concert depression เนี่ยครับก็จริงๆอาจจะมีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเนี่ยซึมเศร้าเนี่ยเยอะขึ้นได้ถ้าเป็นภาวะซึมเศร้านี่ก็คืออารมณ์เนี่ยมันจะซึมเศร้าแล้วมันจะอยู่ตลอดเวลาเลยคือเหมือนมันไม่มีความสุขมันพร้อมที่จะร้องไห้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออไม่สดใสเลยเนาะถ้าพูดกันตร็ง
ฮะแล้วก ไม่มีพลังไม่มีแรงจะทำอะไรอะไรที่เคยสนุกอยากทำก็ไม่อยากทำหมดกำลังใจหมดพลังไปนะครับร่วมกับ
ๆอื ม
มีอาการอื่นๆเช่นนอนไม่หลับเบื่ออาหาร
อ่า มีปัจจัยอื่นเข้ามาอีก
ความคิดความจำแย่ลงแล้วก็คิดลบต่อตัวเองนะครับคือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็คือเป็นอาการที่เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าและอันนั้นเราก็ต้องรักษา
อ่ะ กลุ่มแบบนี้ที่อาจารย์พูดนะคือเป็นเกี่ยวกับกลุ่มอาการโรคซึมเศร้า
ฮะ ฮะใช่ครับก็คือคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วก็พร้อมที่จะเป็น
PCD
PCD อะไรเนี่ยมากืขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อ ม อย่างเงี้ยอ่ะถ้าย้อนกลับไปถามนิดนึงอย่างเช่นมีไหมอยู่ดีไม่ได้เป็นซึมเศร้าแต่มาเป็น PCD
ฮะ ใช่ครับใช่ครับก็คือเราต้องประเมินก่อนว่าไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าถ้าเป็นโรคซึมเศร้านั้นมันต้องมีการรักษาที่ติดตามระยะยาวอยู่ประมาณหนึ่งครับ
อันไหนกันแน่ อื ม สมมุติเราประเมินกันเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์แยกออกมา
ฮะ ฮะ
ไม่ได้เป็นซึมเศร้าเป็นแบบ PCD
ครับ ครับ
นอกจากที่เราจะมาประเมินเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปในการที่อาจารย์จะรักษาเราจะต้องดูแลยังไงต่อ
ครับ ครับ อันดับแรกก็ให้เขาเข้าใจตัวเองเนาะว่ามันมีภาวะแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่เขาคนเดียวที่เป็นแบบนี้มีคนจำนวนหนึ่งที่มีอาการคล้ายๆเขานะครับ
อืม อือหือ
วิธีปฏิบัติตัวก็คือเราก็ต้องคล้ายๆทำให้เรายังมีความสุขอยู่ได้แล้วก็การรำลึกถึงภาพเหตุการณ์ความสนุกอะไรเนี่ยทำได้แล้วก็คล้ายๆต้องคุยกับเพื่อนที่
ค่ะ อยู่ด้วยแล้ว
อ่
happy
ใช่ครับคือไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันหรือว่าชอบวงนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อ
คือพูดใน
ในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่เรารู้สึก
อ่า
happy ตรงนั้นเหมือนเอ้ยคอนเสิร์ตวันนั้นที่เราไปดูกันวงนั้นสนุกมากเลยนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ อ่าใช่ครับฮะ
เพลงเขาดีมากนักร้องหล่ออะไรเงี้ยคือเราต้องมีการคุยกันตลอดเพื่อไม่ให้แบบสิ่งที่เรา
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
happy มาจากการดูคอนเสิร์ตมันหายวับไปเลย
ฮะ ครับใช่แทนที่เราจะจมอยู่พอเราซึมเศร้าแล้วเราจมอยู่กับตัวเองคนเดียวอยู่ในห้องคนเดียว
อ๋อ อืมอืมอืม
มันก็จะคิดวนไปวนมาเรื่องไม่มีความสุขอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องดึงตัวเองที่
ใช่
ให้กลับมา
ผุดขึ้นมา
รู้สึกว่ามันมีความสุขได้อะไรทำนองนี้หลักการก็คืออย่าอยู่กับตัวเราคนเดียวคือพยายามหาเพื่อนหรือกิจกรรมอะไรอย่างอื่นที่ดึงให้เรามีความสุขนะครับที่สำคัญอีกอันก็คือพยายาม
อืม อืม
ดำเนินชีวิตให้เป็นปกติ
อืม
พยายามทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่อาจจะต้องฝืนความรู้สึกนิดนึงแต่ต้องทำคือยิ่งถ้าเราอยู่เฉยๆอารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยฮะครับต้องออกกำลังกายบ้างไปฟังเพลงหรือไปอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับคือภาวะพวกเนี้ยมันก็จะอยู่กับเราไม่นานหรอกครับ
ค่ะ มันก็วนไง อืม เออ ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ไป
มันจะมีช่วงไหมอาจารย์อย่างเช่นเป็นอะ7
ฮะ
วันอันตราย
ฮะ
2 สัปดาห์ที่ต้องแบบดูแลตัวเองอยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ โดยทั่วไปเวลาเรามีอะไรที่เรารักแล้วเราสูญเสียไปมันก็จะมีผลกระทบต่อเราอะ
อืมอืม
สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่เยอะๆบางคนก็อาจจะไป3อาทิตย์4อาทิตย์ได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะคลายไป
อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ครับแต่ว่าเราคงปล่อยให้มันคลายเองตามธรรมชาติไม่ได้เราก็ต้อง มีวิธีเยียวยาตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับฮะ
อืม ใช่ใช่แล้วช่วงอายุล่ะคะอย่างเช่นอ่ะเพื่อนแอมเนี่ยก็เป็นวัยเราเนาะก็ประมาณ25 25 30ประมาณเนี้ยก็มีกลุ่มอาการแบบนี้แล้วแล้วอาจารย์เคยเจอเคส
ฮะ ฮะ
PCD อกลุ่มอื่นแบบอายุน้อยมีไหม
ฮะ โดยทั่วไปจะเป็นช่วงวัยรุ่นมากกว่าเพราะวัยรุ่นเป็นวัยที่อารมณ์ก็จะอ่อนไหวนิดหนึ่งก็
วัยรุ่นอ๋อ ขึ้นสุดลงสุดอย่างนี้ไหม
ใช่ครับใช่ครับถ้าโตๆแล้วก็จะ
อื ม
น้อยลงแต่ว่าบางคนก็ยังเป็นอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ อืมอืมก็กลายเป็นว่าวัยนี้นะคะโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยอาจจะต้องมีการดูแล
ครับ
เขาเรียกว่า สภาวะจิตใจตัวเองสักนิดหนึ่งเนาะในทุกๆอย่างเลยแล้วกันไม่ใช่แค่แบบ
ครับ ครับ
PCD ทุกกิจกรรมอะไรที่มีความสุขก็จอยไว้แต่ในช่วงที่ใจอาจจะแบบต้องฮิวไว้เนี่ยก็ต้องพยุงไว้นะแล้วก็หากลุ่มหาสังคมหากิจกรรมอื่นๆทำเพื่อหนึ่งคุณจะได้ไม่รู้สึกว่าคุณขาดอะไรไป
ครับ
มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ
เอาว่าวันนี้ได้ทั้งคำตอบไปช่วยไขข้องใจเพื่อน ที่รู้สึกว่าตัวเองตอนนี้ก็ไม่ได้สดชื่นเท่าไหร่ รวมถึงค่ะแอมก็เองก็ได้ความรู้ตรงนี้นะคะ มาดูแลตัวเอง และเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่มีความกังวลหรือว่ากำลังแบบคิดว่าเอ้ยตัวเองก็เป็นนะ PCD แต่ยังแบบไม่รู้ตัว ก็อย่าลืมค่ะว่าไม่ได้เป็นแค่คนแรก
ครับใช่ครับ
ที่เราเป็นยังมีกลุ่มบางกลุ่มที่เป็นอยู่นะคะ ยังไงทุกอย่างมีทางออกแล้วก็ค่อยๆจัดการมันไปเวลาจะช่วยเยียวยานั่นเอง วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เอาล่ะช่วงนี้นะคะ แอมเองหมดแล้ว แต่พี่ดาวยังมีข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆของ Rama Variety ต่อไปเจอกับพี่ดาวเลยค่ะ
ขอบคุณน้องแอมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของ PCD กันต่อกับอาจารย์ของเรานะคะ อาจารย์คะเราไปต่อกันที่เรื่องของการรักษาดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย PCD หรือว่าการถ้าสมมติว่าพัฒนาไปสู่โรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย เราสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะ
คือถ้าเป็น post concert depression เนี่ยก็
อืม
อาจจะยังไม่ได้ถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
คล้ายๆมันเป็นภาวะสูญเสียนะครับแล้วก็เราก็ต้องปรับตัวนะครับบางคนก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์ถ้า
อืม อืม
ไม่ได้มีผลกระทบกับการดำเนินชีวิตมากมายนักก็ ติดตามก่อนได้
อืมติดตามอาการ
นะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องคล้ายๆก็ต้องมีกิจกรรมอื่นๆที่จะดึงให้เราหลุดจากไอ้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับหากพูดคุยกับคนนะครับมีความคิดคล้ายๆกันรสนิยม
ค่ะ ดึงดูดความสนใจ อ่า คนที่อินเหมือนกันอยู่ด้อมเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับก็พูดคุยกันถึงเรื่องความรู้สึกพยายามอย่าอยู่คนเดียวเนาะเวลาเรามีความทุกข์ก็คือต้องหาคนที่เราไว้วางใจหรือว่าคนที่ความคิดอะไรคล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ยที่คุยกันแล้วเข้าใจกันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า คล้ายๆกัน อืม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบว่ามีเรื่องอะไรการที่เราได้คุยได้พูดกับคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เรารู้สึกดีขึ้นแต่ว่า
ฮะ นะ
มันช่วยได้จริงๆในเรื่องของการรักษาถูกไหมคะ
อ๋อใช่ครับก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคนอื่นที่เข้าใจเราเราไม่ได้อยู่คนเดียวเขาเรียกว่าเป็นการจัดการกับความเครียดแบบหนึ่งก็คืออย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับคือพยายามเข้าหาคนอื่นคือขอความช่วยเหลือหรือพูดคุยปรึกษาอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม อืม
หากิจกรรมอะไรอย่างอื่นทำนะครับแล้วก็ออกกำลังกายหรือพยายามดำเนินชีวิตให้มันใกล้เคียงปกติที่สุดนะครับ
อืม อืมอืม
ก็อันนี้ก็เป็นกรณีของอาการซึมเศร้าที่มันเป็นคล้ายๆเกิดจากความสูญเสียเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็คือมันชักคิดลบเยอะละ ก็คือคิดถึงเราไม่ดีเราไม่มีความสุขเลยชีวิตเราไม่มีคุณค่าเราไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะคืออันนั้นเป็นโรคซึมเศร้าเยอะแล้ว
อืม อืมอืมอืม อืม
อันนั้นควรจะไปหาแพทย์แล้วครับแล้วก็ต้อง หาสาเหตุแล้วก็ให้การรักษานะครับก็ปัจจุบันก็จะมีการรักษาด้วยยาด้วยนะครับการรักษาด้วยยาก็สามารถช่วยให้ปรับสภาพอารมณ์ของเราอะจากภาวะซึมเศร้าให้มันกลับมาเป็นปกติเนี่ยได้ดีพอสมควรเลยปัจจุบันก็จะมียาที่มีประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ อืม แล้วมีปัญหาอะไรที่เจอบ่อยไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
ถ้าเป็นกรณีคอนเสิร์ต post concert depression เนี่ยเรายังไม่ได้มีคนไข้มากนักนะครับแต่ว่าเป็นความรู้สึกของคนทั่วๆไปที่
อืม มากขนาดนั้นอืม เดาว่า เดาว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบด้วยแหละมั้งคะน่าจะอยู่ในภาวะนั้นแหละแต่ว่าไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ ฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะนะครับอย่างใน
อ๋อ
สื่อโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าไป
ค่ะ
search ดูก็จะมีคำพวกนี้เยอะเลยแสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่พบมากทีเดียวแต่ว่ายังไม่มีตัวเลขที่
อืมอืม ที่ชัดเจน
ชัดเจนว่ามันประมาณเท่าไหร่และคนที่มีภาวะอย่างเงี้ยเขามีความเสี่ยงเช่นเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ก่อน
อืม
จำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือเรายังไม่มีข้อมูลเพียงพอแต่รู้ว่ามันก็มีทางที่จะดูแลช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งครับ
อ่า ค่ะแล้วมีวิธีการป้องกันไหมคะอาจารย์
ถ้าป้องกันก็คือเราก็ต้องมีชีวิตที่มีความสุขจากหลายๆเรื่องมั้งครับ
อาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวคอนเสิร์ตอย่างเดียวอืม
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเกิดชีวิตเรา มีความสุขกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเฉพาะเรื่องเดียว ถ้าเราล้มเหลวเรื่องนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยมัน
อืม เหมือนชีวิตพังทลายค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเรายังมีความสุขกับเรื่องอื่นๆเช่นเราก็มีเพื่อนที่สนิท
อืม
มีกลุ่มเพื่อนเนาะ
มีของกินอร่อยอร่อย
มีกิจใช่ครับใช่ครับ มีกิจกรรมที่เราทำกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งเช่นการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเราผิดหวังสูญเสียเรื่องหนึ่งเราก็ยังมีเรื่องอื่นที่
<laughs> แล้วเรา enjoy อืม ช่วยกอบตัวเราขึ้นมาได้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้คือเรารู้สึกว่าโลกสมัยเนี้ยค่ะทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ
อ่า
เราไม่เก่งพอทำไมทุกคนมีชีวิตที่ดีจังเลยทำไมคนนั้นก็ดูรวยจังเลย
ใช่ใช่ ฮะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องการใช้ชีวิตในแต่ละอย่างอะค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าดูในโซเชียลมีเดียแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบด้อยค่าเราไม่มีค่าอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้จริงๆแล้วเราควรที่จะต้องอยู่กับสภาวะสังคมแบบนี้ยังไงคะ
ครับ ครับ อันดับแรกก็ต้องเข้าใจความจริงมั้งอย่างเช่นเวลาอะไรที่มันออกในสื่อโซเชียลมีเดียเนาะเช่น
อืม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  อืม
สมมติหมอจะโพสต์อะไรเนาะเวลาหมอทุกข์หมอก็คงไม่โพสต์อะไรมาก
อ่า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 
โพสต์ไปทานอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
เวลาเราเครียดเราก็ไม่ได้โพสต์เพราะฉะนั้นคนที่เห็นเราเขาก็นึกว่า
เรามีชีวิตที่ด
ชีวิตเราเนี่ย โอ้มีชีวิตที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าใจว่าชีวิตของคนอื่นที่เราเห็นเนี่ยในสื่อโซเชียลเนี่ยบางทีไม่ใช่ชีวิตจริงๆของเขา
ี อืมอืมอืม มันเป็นแค่สิ่งที่เราอยากให้สิ่งที่เขาอยากให้เราเห็น
อาใช่ใช่ครับใช่ครับครับแล้วก็บางทีเขาก็ไม่ได้แค่อยากอวดนะครับคือบางทีถ้าเราทุกข์เราก็ไม่รู้จะไปบอกให้คนอื่นทุกข์กับเราทำไมเขาฉะนั้นเขาก็จะไม่โพสต์เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีใช่ไหมครับเขาก็จะโพสต์แบบแต่เรื่องที่ดีนะครับครับซึ่ง
อืมอืม อืม อืมอืมมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอีก
บาง ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเราเชื่อทั้งหมดไม่ได้นะครับครับก็
ค่ะ อืม
โดยสรุปแล้วชีวิตคนทุกคนน่ะมันก็มีทั้งส่วนที่เป็นความสุข
อืม
แล้วก็เป็นความทุกข์ถ้าทางธรรมะเลยก็บอกว่าความทุกข์ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะชีวิตก็จะมีความทุกข์จากเหตุปัจจัยต่างๆอะไรทำนองเนี้ย
อืม อืมอืม
ทุกคนก็จะมีความทุกข์เพราะฉะนั้น คนอื่นเนี่ยไม่ได้มีความสุขตลอดเวลาเหมือนที่เราเห็นใน
อืม
สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเรา ดูพวกนี้แล้วทำให้เรารู้สึกแย่นะครับเราก็อาจจะต้องตัด
พักมันออกไปหน่อย
ใช่ครับฮะแล้วก็อยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
บางทีสังคมปัจจุบันเราก็จะคล้ายๆจะมีมาตรฐานเช่น
อายุ 25แล้วควรจะต้องมีเงินล้าน
หมอ ครับใช่ๆนี่ครับกำลังจะพูดพอดีเลย
อะไรอย่างเงี้ย อืม
มันจะมีพวกเนี้ยเยอะเลยแล้วก็กลายเป็นว่าถ้าใครทำไม่ได้อันเนี้ยหมอรักษาเด็กหรือวัยรุ่นผู้ใหญ่ตอนต้นที่ซึมเศร้า
ค่ะ อืม เพราะเรื่องนี้
จากเหตุอันเนี้ยเยอะเลยนะครับก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีคนที่สำเร็จแล้วแล้วเราเนี่ยสมมติ25แล้วเรายังไม่มีอะไรซึ่งจริงๆปกติคนที่25ส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเรานี่แหละ
อืม อืม
ครับฮะมีคนที่สำเร็จตรงนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้เยอะเลยนะครับเป็นส่วนน้อยมากเพียงแต่เขาพอออกโซเชียลมีเดียก็เราก็คิดว่าอันนั้นเนี่ย
มันเหมือนมันมีลำโพงและมีเครื่องกระจายเสียงที่มันช่วยกระจายมันออกไปมันก็เลยดูเหมือนมีปริมาณที่เยอะถูกไหมคะ
อ่า ใช่ใช่แล้วก็พอเราทำไม่ได้กลายเป็นว่าเรารู้สึกล้มเหลวนะครับฮะก็ต้องเข้าใจว่าความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันมาไม่เท่ากัน
อืม อืม
บางคนก็ประสบความสำเร็จเร็ว
อืม
บางคนก็ประสบความสำเร็จช้าไม่ได้แปลว่าคนที่ประสบความสำเร็จช้าเนี่ยโอ้ชีวิตล้มเหลวอะไรอย่างนี้นะครับฮะบางทีก็ต้องรอจังหวะรอเวลาอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับฮะ
อืมอืม timing ของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับใช่ครับฮะแล้วก็เราก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเหมือนคนอื่นด้วยนะครับฮะ
อืมค่ะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิตที่บางทีเราอาจจะลืมไปจริงๆในสังคมที่มันมีแต่การแข่งขันหรือว่าสังคมที่เราเห็นมักจะเห็นแต่ด้านดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
<chuckles> ฮะ ใช่ใช่ครับ ฮะ
PCD อย่างเดียวนะแต่ว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของการวางทัศนคติของตัวเองในการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้ด้วยขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อย่างที่อาจารย์บอกเลยค่ะว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกดดันตัวเองเลยว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ไม่มีอะไรก็ได้แต่ว่าห้ามไม่มีความสุขนะคะต้องมีความสุขกับชีวิตตัวเองเนาะแล้วก็วันนี้เรียกว่าได้พูดคุยกันแบบครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PCD หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตต่างๆนะคะและกลับมาพบกันใหม่ได้นะคะกับ Rama Variety EP หน้าจะเป็นเรื่องของอะไรเดี๋ยวต้องมาติดตามกันเจอกันได้ทางช่อง True Vision 42 แบบนี้หรือว่าจะเป็นทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตอนนี้ก็ได้วันนี้ดาวกับอาจารย์ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ